โอ้ย เต็มทวิตเตอร์เลย แต่ไม่เป็นไร กะจะเซอร์ไพรส์เขาหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไร แกล้งทำไมมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นแหละ ฮะ แกล้งตื่นเต้นใช่ไหมจำท่าไหนก็ได้บ้าง ไม่พูดแล้วเดี๋ยวโดนว่า ครับ ขา คะ ถ้าผมเป็นคนเสียงอย่างไรคะ คะ ขา อ๋อก็เคยดิ จากไหน ฮะ ทำไมจ๊ะ ไม่ได้ปลูกอะดิ ถ้าเกิดปลูกอะปลูก <laughs> ว่าแล้วเชียร์นี่ เขินเขินนะเขินเขิน กินอะไรกินอะไรกินอะไร จ๊ะ So when will you go back to China? เอ๊ะ โอเค กำลังนึกอยู่ ว่าจะพูดภาษาอยากฝึกพูดภาษาหลายๆภาษาไง ดูหน้าดูหน้าดูหน้า